บทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบภูตวัชระ นี่คือเผ่าพันธุ์อะไรเนื่องจากเสี่ยวซานไม่ได้ศึกษาคู่ต่อสู้มากเกินไปเขาจึงจำเชื้อชาติของคู่ต่อสู้ไม่ได้ในแวบแรก นี่คือแก่นแท้ของเพชรไม่กงจือพูดเบาๆข้างๆเขา หัวใจของเสี่ยวซานเต้นทายาทของจักรพรรดิสวรรค์เพชรวัชระที่ทำลายไม่ได้เหรอ ไม่กงจือพยักหน้าและกล่าวว่าใช่แม้ว่าจักรพรรดิสวรรค์วัชระจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำมากของจักรพรรดิแต่ก็เป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือแม้แต่จักรพรรดิอสูรแยกนภาก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ มีคำกล่าวไว้ว่าพวกเขาได้ทำการต่อสู้มาหลายครั้งแล้วแม้ว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกนภาสามารถชนะได้ทุกครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ไม่สามารถทำความเสียหายอย่างรุนแรงได้ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกนภากล่าวว่าเป็นการเอาชนะที่ยากลูกหลานของจักรพรรดิสวรรค์วัชระสามารถเข้าสู่แปดอันดับแรกและความแข็งแกร่งของเขาไม่อ่อนแออย่างแน่นอน เสี่ยวซานพยักหน้าเล็กน้อย เพชรนั้นเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ได้ยากอย่างยิ่งและสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็คือว่ามันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งต่อคุณลักษณะใดๆแต่หากจะพูดกันตรงๆเจ้าแมวใหญ่ก็โชคดีจริงๆที่ได้พบกับคู่ต่อสู้แบบนี้เพราะความสามารถของตัวเขาแท้กระดูกแข็งได้ดีมีความสามารถขององค์ประกอบไม่มากในตัวเขานี่คือการแข่งขันแบบตัวต่อตัวเหมาะที่สุดสำหรับแมวใหญ่ เจ้าแมวใหญ่น่าจะได้รับดาบเทพสังหารแล้วและเพียงแค่ใช้เพชรข้างหน้าเขาเพื่อรับดาบ สำหรับการแข่งขันกับภูตวัชระไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆและการแข่งขันเป็นการปะทะกันแบบตัวต่อตัวการแข่งขันแห่งความแข็งแกร่งด้วยการพัฒนาของแมวใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่าและการสนับสนุนจากเผ่าอสูรสิงโตมันไม่เหมือนเดิมแล้วและการแข่งขันด้วยพลังที่แข็งแกร่งน่าจะชนะได้มากกว่า ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันเมื่อผู้ตัดสินประกาศเริ่มเกมการต่อสู้แบบตัวต่อตัวก็เริ่มขึ้นในทันที รัศมีสีทองบนแมวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นเกือบจะในทันทีเห็นได้ชัดว่ารัศมีสีทองเรืองแสงมีความแข็งมากกว่าเล็กน้อยและเป็นสีทองจางๆและมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับทองคำขาวบริสุทธิ์ คนดูธรรมดาอาจจะมองไม่เห็นแต่เสี่ยวซานที่มีรัศมีสีทองของพยัคฆ์ผสมมองเห็นได้ชัดเจน เขารู้ว่าควรเป็นเพราะว่าสายเลือดของแมวใหญ่ได้รับผลกระทบจากยาเม็ดสีทองและมีวิวัฒนาการในระดับหนึ่ง รัศมีพยัคฆ์ผสมสีทองของสายเลือดสีทองนั้นแข็งแกร่งกว่ารัศมีพยัคฆ์ผสมสีทองของพยัคฆ์ผสมธรรมดาอย่างแน่นอนเผ่าอสูรสิงโตได้ทำการลงทุนนองเลือดในครั้งนี้เช่นกัน ก่อนแยกจากราชาอสูรนกยูงเมื่อวานนี้เสี่ยวซานได้ถามราชาอสูรนกยูงโดยเฉพาะเกี่ยวกับยาเม็ดทองคำราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่บอกเขาว่ายาเม็ดทองคำมีข้อจำกัดมากมาย ประการแรกเมื่อกลั่นจะต้องกลั่นด้วยเลือดของสายเลือดสีทองยิ่งกว่านั้นยาเม็ดทองคำที่กลั่นจากเลือดของเชื้อชาติไหนสามารถบริโภคได้โดยเชื้อชาตินั้นเท่านั้นและไม่อนุญาตให้มีการข้ามเผ่าพันธุ์และเม็ดยาสีทองนั้นต้องการการกลั่นแก่นโลหิตเกือบทั้งหมดของขุมพลังเผ่าพันธุ์สีทอง และมันสามารถเป็นเลือดของบุคคลได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและไม่สามารถขัดเกลาได้โดยการรวมเลือดของบุคคลหลายๆคนเข้าด้วยกัน ดังนั้นยาเม็ดทองคำจึงเปรียบได้กับชีวิตของสายเลือดสีทองสิ่งนี้หายากมากในตระกูลสีทองมีเพียงเผ่าพันธุ์ทองคำที่เสียชีวิตอย่างโชคร้ายเท่านั้นที่สามารถนำมาใช้ในการกลั่นเม็ดยาทองคำได้หลังจากได้รับการอนุมัติจากกลุ่มและได้รับความยินยอมจากครอบครัวของพวกเขาและอัตราความสำเร็จไม่สูง มันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์ทองคำไม่แม้แต่ในการประมูลโดยทั่วไปจะใช้สำหรับการสืบทอดภายในภายในกลุ่มเท่านั้นและให้รางวัลแก่กลุ่มสายเลือดที่ไม่ใช่สีทองซึ่งมีคุณูปการมากมาย ราชาสิงโตทองคำหยิบยาเม็ดทองคำและมอบให้แก่แมวใหญ่ความตั้งใจก็ชัดเจนอยู่แล้วแมวใหญ่ได้รับการยอมรับจากพวกเขาด้วยพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่แสดงในการแข่งขัน พวกเขาตระหนักดีว่าชายที่แข็งแกร่งของตระกูลพยัคฆ์ผสมนี้มีสายเลือดระดับที่หนึ่งจริงๆและนี่คือสิ่งที่กลุ่มสิงโตทองคำขาดมากที่สุดตามคำกล่าวที่ว่าการจู่โจมครั้งแรกนั้นแข็งแกร่งกว่าและเคยสัญญาว่าจะให้ดาบเทพสังหารมาก่อนพวกเขาเลือกที่จะลงทุนในแมวใหญ่หรือแม้แต่ในครอบครัวพยัคฆ์ผสมทั้งหมด ดังนั้นถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงสองวันก็ตามด้วยพรของสายเลือดสีทองแม้ว่าแมวใหญ่จะยังพัฒนาไม่เต็มที่ความแข็งแกร่งของสายเลือดก็มาถึงระดับใหม่เช่นกันพลังของพยัคฆ์ผสมสีทองเพิ่มขึ้นอย่างมาก ฝั่งตรงข้ามของแมวใหญ่มือและแขนของภูตวัชระกางออกทั้งสองข้างของร่างกายและผิวหนังของทั้งตัวก็เริ่มใส แมวใหญ่จ้องไปที่คู่ต่อสู้อย่างเย็นชาจับมือขวาและมีแสงสีทองเข้มปรากฏบนฝ่ามือของเขาดาบอันใหญ่ตกลงมาในมือของเขาซึ่งดูเหมือนจะเสริมกันและกันจิตสังหารอันเยือกเย็นระเบิดออกมาจากมันเกือบจะในทันที โดยไม่ต้องเตรียมการใดๆเขตแดนเทพสังหารก็เปิดออกจนเต็มแทบจะในทันทีณจุดนี้ในเกมมันไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้ตราบใดที่มันชนะเกมนี้มันจะเข้าร่วมการแข่งขันกับเสี่ยวซานในรอบรองชนะเลิศในครั้งต่อไป ดูเหมือนว่าดาบเทพสังหารที่อยู่ในมือของแมวใหญ่จะกระตุ้นโดยเขตแดนเทพสังหารทันใดนั้นก็มีลำแสงดาบสีทองเข้มยาวสามฟุตพุ่งออกมาและจิตสังหารก็ระเบิดออกมาในทันทีในขณะนั้นร่างกายทั้งหมดดูเหมือนจะผสานเข้ากับดาบศักดิ์สิทธิ์ถูกดาบตัดออกราวกับว่าโลกทั้งโลกจะถูกแบ่งออก ราชาสิงโตทองคำในที่นั่ง วี ไอ พี เห็นฉากนี้เขาอดไม่ได้ที่จะกำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัวในเวลานี้แสงดาบเรืองแสงพุ่งออกมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้ดูเหมือนได้เห็นพฤติกรรมของเจ้าของดาบศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อนนี้อีกครั้ง แม้ว่าการเพาะเลี้ยงแมวใหญ่จะห่างไกลจากปรมาจารย์ของดาบเทพสังหารรุ่นก่อนแต่ในขณะนี้ความร่วมมือระหว่างเขตแดนเทพสังหารกับดาบเทพสังหารดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเดิมเต็มไปด้วยการเข่นฆ่าแสดงให้เห็นคมดาบของมันภายใต้พรของอาณาจักรเทพสังหาร ในห้องนั้นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวนั่งดูเกมอย่างเงียบๆอยู่เมื่อเขาเห็นดาบของแมวใหญ่ได้ตัดออกก็มีแสงแวบเข้ามาในดวงตาของเขา ภูตวัชระไม่ได้หลบแต่ยกแขนขึ้นและมีเกราะแขนคู่หนึ่งอยู่บนแขนคู่ของเขาแล้ว ตามมาด้วยเสียงดังกึกก้องแมวใหญ่ยืนนิ่งอยู่แต่ไกลแต่ภูตวัชระถูกกระแทกถอยหลังออกไปเจ็ดหรือแปดก้าวโดยตรง เจตนาฆ่าที่รุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องและแมวใหญ่ไม่ได้หยุดชั่วขณะหนึ่งและกระโดดขึ้นในทันทีและแสงดาบของดาบศักดิ์สิทธิ์ฟันอีกครั้งและมันถูกฟันออกด้วยดาบเจ็ดเล่มติดต่อกัน แสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวและเจตนาของดาบซึ่งกระตุ้นโดยเขตแดนเทพสังหารทำให้ทั่วทั้งสนามแข่งขันดูมีออร่าที่เยือกเย็น ไม่มีแสงที่งดงามและกว้างใหญ่เป็นพิเศษแต่การฟันดาบทุกครั้งดูเหมือนจะบาดใจของผู้ชมซึ่งทำให้ผู้คนพลิ้วไหวในหัวใจและถูกจับโดยเจตนาฆ่าอันทรงพลัง ภูตวัชระไม่ได้หลบอันที่จริงหลังจากถูกจับตำแหน่งมันไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดคือการป้องกันตัวเองและในเวลานี้มันยังใช้ความสามารถในการป้องกันอย่างสุดโต่งอีกด้วย ขณะถอยกลับอย่างมั่นคงดูเหมือนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่โล่ที่แขนคู่หนึ่งที่ได้รับการโจมตีก็ถูกตัดออกไปแล้วด้วยเมื่อถูกโจมตีหลายครั้ง ตระกูลภูตวัชระหรือเพชรนั้นร่ำรวยมากเช่นกันและโดยธรรมชาติแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องวัสดุใดๆเกราะแขนคู่นี้ยังอยู่ในระดับของอาวุธศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย มันทำมาจากแก่นแท้ของเพชรและมีความกลมกลืนกับครอบครัวของพวกเขาเองอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในเวลานี้ภูตวัชระมีสีหน้าขมขื่นบนใบหน้าของเขาพลังโจมตีของแมวใหญ่นั้นดูร้ายเกินไปความคมของดาบเทพสังหารนั้นสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับเจตจำนงของผู้ใช้ในการต่อสู้ที่ทรงพลัง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับดาบเทพสังหารคือไม่มีความสามารถอื่นใดและสามารถกลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมันคมและคม ภายใต้พรของเขตแดนเทพสังหารดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ยิ่งมีพลังมากขึ้นภายใต้การกระตุ้นของรัศมีสีทองพยัคฆ์ผสมเขาได้แสดงความเฉียบขาดจนสุดขีดแม้แต่การป้องกันของภูตวัชระก็ค่อนข้างจะทนไม่ได้